ฮัลโหล สองทุ่มยี่สิบสองนาทีนะคะ เราไม่ได้ทำอาหารหลายวันแล้วเนอะ แล้ววันนี้เราก็ทำเพราะว่าเราซื้อมา หมอซื้อปลาทูมาเมื่อวาน เดี๋ยวถ้าหลายวันมันก็จะเสียของนะคะ มาดูกัน เปิดสำรับฉบับแม่หมอใบปลิว แทนแทนแทนมีแกงปลาดุกนะจ๊ะ ปลาดุกนี่มะกรูดนี่หมอไปใส่มาเพิ่ม มีคนชอบแซวหมอว่าแกงปลาดุกใส่ใบกรูดแล้วใส่ใบมะกรูดด้วยเหรอไม่รู้ว่าหมอชอบทานสมุนไพรมากๆ อันนี้ตัวเบอร์เริ่มเลยอ่ะทุกคนตัวเบอร์เริ่มมาก แล้วก็แกงไตปลาปุกปุกรู้จักไหม ไตปลานะไม่ใช่ปลาร้าปลาร้าหมอไม่รับประทานค่ะ อันนี้คือแกงไตปลา มา sample ดูว่ามันดีไหมไม่รู้เก็บได้กี่วันเนี่ยกว่าจะหมดกระปุกเนี่ยเพราะช่วงนี้หมอไม่ค่อยได้ทานข้าว บ้านทานอาหารสำเร็จรูปอะตามสั่งอะค่ะ ไปป้าบเข้าไปป้าบเข้าไปค่ะสองทุ่มยี่สิบสองนาทีจ้ะ หมอจะ sample แกงไตปลาก่อน